สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า POCO X3 Pro ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูว่าภายในบรรจุภัณฑ์นะครับ เขาจะมีอะไรให้บ้างนะครับ ไปชมกันเลย เปิดกล่องมาชั้นแรกนะครับ เราจะเจอตัวกล่องเก็บเคสแล้วก็คู่มือครับ ด้านในนะครับจะมีบรรจุเข็มจิ้มซิมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ สำหรับไว้แปะ gadget หรือว่าแปะต่างๆ เพื่อแสดงว่าเราเนี่ยอยู่บ้านของ POCO ตัวนี้นะครับจะเป็นบัตร Welcome to POCO Family นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว POCO คู่มือจำนวน 2 ชุด ตัวเคสใส TPU ตัวนี้นะครับจะออกเป็นลักษณะ ออกลมควันนิดๆไม่ใสมากนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะกันกระแทกได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัว สันนะครับ ตัวนี้ ก็จะนูนขึ้นมาประมาณ 2 มิลเพื่อ กันเลนส์กล้องนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ ในกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ จะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวมีเทอร์โบชาร์จนะครับ ขนาด 33 วัตต์ พร้อมกับสาย USB ตัวสีที่ผมจะมารีวิวนะครับ จะเป็นสี Metal Bronze นะครับ ตัวเครื่องนะครับ จะออกอารมณ์ประมาณสีเงิน ประมาณรถสปอร์ต ตัดกับสีน้ำตาล จางๆนะครับ ประมาณนี้ ตัวด้านหลังเนี่ยผมติดฟิล์มกันรอยมาแล้วนะครับ จริงๆตัวด้านข้างนะครับ ทั้งสองแถบตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จะออกเป็นเนื้อ matte ตรงนี้จะเป็น glossy นิดนึงจะเป็นเงาๆนะครับ จะมีโลโก้ POCO อยู่ตรงนี้นะครับ เรามาดู ภายรอบตัวเครื่องนะครับว่าจะมีพอร์ตอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างนะครับ ยังมีตัวพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ พอร์ตชาร์จ แล้วก็ตัวไมโครโฟนสำหรับสนทนา แล้วก็ตัว speaker ที่เป็นสเตอริโอด้านล่างนะครับ พลิกมาด้านขวานะครับ จะเจอกับตัวปุ่ม power ซึ่งทำงาน 2 ฟังก์ชันก็คือเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ปุ่ม volume นะครับ เพิ่มลดเสียง ด้านบนนะครับ จะมีตัว IR Blaster ตัวนี้จะใช้ ในการเป็นรีโมทนะครับสั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน แล้วก็มี ลำโพงตัวที่2ขอโทษครับเป็นไมโครโฟนตัวที่2แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัวของถาดใส่ซิม ตัวนี้จะเป็น แบบถาดซิมแบบไฮบริดนะครับใส่ได้2ซิมหรือว่าจะถ้าเกิดจะใส่เมมเนี่ยก็คือจะใส่ได้1ซิมพร้อมกับ memory card นะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เขา อัปเกรดมาจากตัว POCO X3 NFC เนี่ยจริงๆแล้วตัว body ตัวขนาดต่างๆของตัวเครื่องนะครับ sizing เนี่ยคือจะเท่ากับตัว POCO X3 NFC ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ ปุ่ม volume ปุ่ม power ตรงนี้คือสามารถใช้เคสกับฟิล์มเดียวกันทุกอย่างได้หมดเลย ตัวนี้ จะเป็นเคส ของ l i n k e นะครับ Fusion X ตัวนี้จะเป็นของรุ่น NFC ก็สามารถใส่ได้แต่ผมลองใส่ให้ดูครับ พอดีเป๊ะ ทุกพอร์ตทุกจุด ใส่กันได้ ตัว POCO X3 Pro ตัวนี้นะครับจะมีจุดที่แตกต่างกับตัว NFC อยู่ 3 จุดหลักๆนะครับจุดแรกนะครับก็คือตัว Socket ที่เป็น CPU Snapdragon 860 นะครับส่วนในรุ่นตัว X3 NFC เนี่ยจะเป็นตัว CPU Snapdragon 732G นะครับ ซึ่งตัว Pro เนี่ย ถ้าเกิดไปเช็คในตัวแอปพลิเคชันที่เช็คตัวสเปคของเครื่องนะครับจะระบุว่าตัว CPU เนี่ยเป็น 855 พัท ซึ่งทำการ overclock ขึ้นมานะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือตัว หน่วยความจำด้านในนะครับตัว POCO X3 NFC นะครับจะใช้หน่วยความจำแบบ UFS 2.1 แล้วก็ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นหน่วยความจำ UFS 3.1 นะครับ ซึ่งให้ performance ในการอ่านเขียนข้อมูลการเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับส่วน RAM ตัวนี้นะครับที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว RAM ขนาด 8 GB LPCX นะครับ ขนาด 8 GB นะครับ แล้วก็ storage อยู่ที่ 256 GB นะครับ ส่วนที่3นะครับที่แตกต่างกันก็คือกล้องนะครับตัว NFC นะครับตัวแรกนะครับจะใช้ตัว Sony IMX ที่ความละเอียด 64 ล้าน ตัวนั้นจะเน้นไปทางกล้องแล้วก็ performance ทางด้านรองลงมาจากตัวนี้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้เป็น Sony IMX ที่ความละเอียด 48 ล้าน ถ้าเกิดเราลองไปถ่ายรูปหรือว่าจากการที่ผมลองใช้งานจริงเนี่ย ถ้าเกิดถ่ายในสภาวะแสงบางที่นะครับ จะไม่ได้แตกต่างกันมาก ถ้าเกิด เราไม่ได้ซูมเข้าไปดูรายละเอียดข้างในลึกๆเนี่ย จะไม่เห็นเลยว่า ทั้งสองรุ่นเนี่ยแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ตัว CPU ถามว่ามีผล มากน้อยแค่ไหนต้องถามว่าเราเป็นคนใช้งานด้านไหนเกี่ยวกับตัวโทรศัพท์นะครับ อย่างถ้าเกิดคน เล่นแค่โซเชียลนะครับโซเชียลมีเดีย แล้วก็เกมที่ไม่ได้หนักมาก คือตัวเก่าเนี่ยก็รองรับแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรด ตัวเครื่องให้มีความเร็วมากขึ้นเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นตัว Pro นะครับ ซึ่ง ให้อารมณ์เหมือนเราถือ flagship ในราคาเรือแจว คือมันถูกมากนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ใส่โค้ดลดแล้วก็เหลือ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ คือเวลาเราเปิดเกมนะครับ ถ้าเกิด 2 เครื่องเนี่ยเปิดพร้อมกันเนี่ย ตัวนี้จะเปิดได้ไวกว่า แล้วก็ตัวระบบจัดการพลังงานเนี่ย ตัวนี้ผมลอง test เล่นเกม ที่ผ่านมานะครับ ที่ผม test เล่นเกมมาเนี่ย คือความร้อนเนี่ยตัว X3 Pro เนี่ยจัดการพลังงานความร้อนได้ดีกว่า นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องหน้าจอ ตัวนี้นะครับ เป็นจอ IPS ก็จริง แต่ว่าเป็นจอ IPS ที่คุณภาพสูง ตัวนี้เป็นจอแบบ IPS dot dot big display นะครับ กล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่ความละเอียด 20 ล้าน นะครับ แล้วก็คุณภาพของสีค่อนข้างดี นะครับ ดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ touch sampling rate นะครับ อยู่ที่ 240 Hz ลื่นไหล แต่ถามว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นจอ Super AMOLED ที่ refresh rate เท่ากันเนี่ย อาจจะ ทัชไม่ได้ติดนิ้วเหมือนกับตัว AMOLED แต่ถามว่าอารมณ์ ทัชไม่ดีขนาดนั้นเลย ไม่เลยครับ คือสำหรับผมแล้วที่ผมใช้เปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว flagship ของค่ายซัมซุงเนี่ยคือใกล้เคียงกันเลย ทัชติดนิ้วคือไม่มีอารมณ์เหมือนตัว POCO ตัวก่อนที่มีปัญหาเรื่อง touch screen ตัวนี้คือให้ลืมภาพ POCO เก่าๆไปให้หมดนะครับ คือได้มาเนี่ยคือผมยังไม่เคยเจอบั๊ก เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว NFC ที่ผมใช้มาระยะเวลา 2 เดือนเนี่ยคือผมไม่เคยเจอบั๊กใดๆทั้งสิ้นเลย คือ1เนี่ยเราต้องรู้จัก ตัวแบรนด์ก่อน รู้จักตัวเครื่องก่อนว่าเขามีระบบอะไรยังไงศึกษานิดนึง พอเราเปลี่ยนมาใช้แบรนด์เนี้ยเราต้องทำการปรับตัว ทุกแบรนด์นะครับเวลาเราเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์เนี่ยเราจะต้องมีการปรับตัวเข้ากับ หากับโทรศัพท์ เพราะว่าอย่างเราเคยชินกับ iPhone อย่างเราเคยชินกับ Samsung ระบบบางจุดไม่เหมือนกัน นะครับ คือตรงนี้อยากให้ลองเปิดใจดูนะครับ แล้วก็ตัวอัปเดตของตัว POCO เนี่ย ก็จริงๆแล้วเป็นแบรนด์ลูกของตัว Xiaomi จะมีตัวอัปเดตออกมาเรื่อยๆ ถามว่าอัปเดตบ่อยไหมตัว Xiaomi นะครับ จะแบ่ง ROM เนี่ยออกเป็นตามโซนที่ขาย จะมี ROM CN ที่เป็น ROM จีน ROM EU ROM Global ROM อินเดีย คือพวกนี้ จะแยกย่อยไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมี ROM Mo ที่เป็น ROM EU อีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันจะมีออกอัปเดตมาประมาณเดือนละครั้ง หรือไม่อาจจะเป็นเดือนหนึ่ง2ครั้ง เพื่อแก้บั๊กต่างๆ จะไม่ได้ออกทีเหมือนตัว ROM dev ที่เป็นฝั่งของทาง ROM จีนที่ออกมาทุกสัปดาห์ เพราะว่าเขาเข้าใจผู้บริโภคที่เป็น user ปกติเนี่ยคือ เราไม่ได้อัปเดตบ่อยๆ อัปเดตบ่อยๆเนี่ยคือบางคนก็ไม่ชอบเหมือนกัน ดังนั้นตัว ROM stable ที่เขาให้มาเนี่ยคือค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องการใช้งาน ที่ผ่านมานะครับ คือที่ผมประทับใจคือเรื่องของตัว performance ของตัวเครื่องนะครับ มันให้ feel เหมือนเราใช้ตัว flagship อารมณ์ เหมือนคล้ายๆเราใช้ตัว ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับในแบรนด์ Xiaomi เดียวกันอ่ะคืออารมณ์เหมือนเราใช้ Mi 10T Pro นะครับ ในตัวที่ CPU เนี่ยไม่ได้ ถึงขั้น 865 แต่ตัวนี้คือ 860 มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง 855 พัท กับตัว 865 ก็คือมันอยู่ระดับตรงกลาง คือตรงนี้มันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ คือถามว่าถ้าเกิดเรา ควรอัปเกรดไหม ถ้าเกิดเราใช้ POCO X3 NFC อยู่ ถ้าเกิดเราใช้งานทั่วไปก็ไม่แนะนำให้อัปเกรด แต่ถ้าเกิดเรา จะเปลี่ยน เพื่อ ให้ได้ศักยภาพของเครื่องที่เพิ่มมากขึ้น การเล่นเกมที่ดีขึ้น การประมวลผลที่ดีขึ้นเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ของคุณอย่างแน่นอน เพราะตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังกับเจ้าเนี่ยมากเลย ผมคิดว่าก็คงอารมณ์ประมาณ POCO X3 NFC แต่พอลองใช้งานจริงเนี่ย มันเหมือน เราเปลี่ยนอัปเกรด อุปกรณ์คอมข้างในที่เป็นยังเป็นคอมตัวเดิมอยู่ อารมณ์ประมาณนั้นว่าคือมันได้ ตอบสนองเราไวขึ้น ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่อง อื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดมีคำถามหรือข้อสงสัยเนี่ย พิมพ์ถามมา ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะ confirm อีกทีนึงนะครับ เรื่องฟิล์ม เรื่องเคส แล้วก็ฟิล์มกันรอยที่เลนส์กล้องเนี่ย คือสามารถใช้ของ POCO X3 NFC ได้ทุกชิ้น confirm ตรงนี้เลยครับ ว่าสั่งมาสามารถใช้ด้วยกันได้แน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้คือถ้าเกิดผมรีวิวผิดพลาดในประการใดก็ ขออภัยไว้ในที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือต้องแจ้งก่อนผมซื้อมารีวิวใช้งานเอง ไม่ได้รับเครื่องรีวิวมาแต่อย่างใดนะครับ คือเป็นแฟนมี่มาตั้งแต่สมัย Redmi Note 2 Redmi Note 3 Redmi Note 4 คือผมใช้ตระกูล Redmi ตระกูล Mi มาเกือบทุกรุ่นผมเปลี่ยนบ่อยมาก คือ ตัวไหนดีเราก็บอกดีตัวไหนไม่ดีคือเราก็บอกว่าไม่ดีคือเราพูดตรงๆ ขอให้ใช้สมาร์ทโฟน Xiaomi แล้วก็แบรนด์ POCO ให้มีความสุขกับมันนะครับ บ๊ายบาย